สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หวยฮานอยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ ก็จะมาแบ่งปันแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวม4นอยนะคะ กับแนวทางวันที่ 25 เดือน 8 2564 นะคะ ก่อนไปรับชมสาวออนก็มีคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางตัวเลข ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ก่อนจะไปดูแนวทางวันที่ 25 เนาะเราก็มาสรุปกันก่อนนะคะ โค้งสุดท้ายของวันที่ 24 เนาะที่สาวโอนได้ให้ไปนะคะ ตัวเด่นก็จะมีเด่น 4 เด่น 8 แล้วก็เด่น 3 เด่น 0 เด่น 5 เนาะสาวออนฟันที่ 8 นะคะ ผลที่ออกนะคะ เฉพาะกิจเนาะ972 972 นะคะ พี่น้อง 972 ก็หลุดไปนะคะไม่เข้าเนาะ แล้วก็เฉพาะกิจล่างออก 79 นะคะ 79 79 ก็หลุดนะคะตัวนี้เนาะ พิเศษออก 804 พี่น้อง 804 นะคะ เข้านะคะ เข้าตัวที่สาวโอน เด่นให้นะคะ แต่ไม่ใช่ชุดเน้นเนาะ แต่ก็มานะคะ 04 ยินดีกับ FC ที่ ใช้ไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง 04 มานะคะ มาหน่อยพิเศษเนาะมาตัวกลับนะคะ แล้วก็ตัวเด่นเข้านะคะ เข้าเด่น 4 เด่น 0 นะคะ แล้วก็เด่น 8 นะคะสำหรับใครไปเป็นแนวทางนะคะ ตัวเด่นมาหมดเลยนะคะ ถ้าใครจับไป3 คู่เนาะจับไปเป็น 3 ตัวเนาะ3 ตัวก็ได้โต๊ดไปนะคะ พี่น้องได้ทั้งโต๊ดทั้งตรงเนาะถ้าใครเอาไปเล่นไปรูดเนาะถ้าใครไปรูดสามารถสาวโอนก็บอกอยู่นะคะ ว่าต้นคลิปเนาะถ้าใครชอบก็เอาไปวิ่งไปรูดได้นะคะ สำหรับเข้าตัวเจาะก็จะเป็น 04 นะคะ 40 เนาะ แล้วก็ พิเศษ ล่างออก 60 0 มาอีกแล้วพี่น้อง 0 มาอีกแล้ว ส่วนพิเศษตัวฟันก็มาเนาะพิเศษ 60 ไม่มีนะคะ ก็หลุดไปนะคะพี่น้อง ส่วนปกติออก389 389ตัวเด่นมาอีกแล้วพี่น้องตัวฟันเนาะถ้าใครวิ่งรูด8ก็ได้ไปอีกแล้วนะคะพี่น้อง8แต่ตัวเจาะไม่เข้านะคะหลุดนะคะมาแค่ตัวเด่นเนาะตัวเด่น3ก็มานะคะพี่น้องมาชุด3ตัวเนาะ เด่น8แล้วก็เด่น3ส่วน06ก็หลุดไป60เนาะ VIP ออก991 991นี่หลุดนะคะ61ก็หลุดไปนะคะสรุป โค้งสุดท้ายนะคะเข้า40เนาะเข้าตัวกลับของ นอยพิเศษนะคะเลขบนเนาะพี่น้องสำหรับใครเอาไปเป็นแนวทางสาวโอนก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ วันนี้เนาะ สำหรับแนวทางวันที่25เราไปรับชมกันต่อเลยค่ะพี่น้อง ของวันที่25นะคะเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเลยค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะ มัดรวม4นอย สำหรับตัวเด่นนะคะ เด่น ฟันเนาะ ชุดเด่นนะคะอันนี้คือชุดเด่นเนาะ ชุดกัน สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะที่สาวโอนจะให้ไปเนาะ ย้ำนะคะให้เป็นเพียงแนวทางนะคะตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะเด่นในวันนี้ก็จะมีเด่น2เด่น0เด่น8แล้วก็เด่น4นะคะพี่น้อง เด่น4แล้วก็เด่น9นะคะตัวฟันนะคะ ตัวฟันก็จะเป็น ฟันที่2เนาะพี่น้อง ฟันที่2นะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะตัวเด่นชุด2ตัวนะคะก็จะเป็น2 0 2 8แล้วก็จะเป็น2 7 25นะคะ 23 05 07แล้วก็08นะคะ ส่วนชุดกันก็จะเป็น 09 29นะคะ แล้วก็ 03สำหรับชุดกันเนาะ เดี๋ยวตัวที่จะเน้นให้ในวันนี้นะคะพี่น้อง ตัวที่จะเน้นให้เนาะ สำหรับแนวทางวันที่25ตัวที่เน้นให้นะคะก็จะเป็น20นะคะ 28 23 50นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น25นะคะพี่น้อง ชุดกันนะคะ ชุดกันจะเป็น30นะคะ สำหรับตัวที่เน้นให้ก็จะมี20 28 25 23 05 03นะคะพี่น้อง ถ้าใครไม่ชอบตัวที่สาวออน จับชุดเด่นให้เนาะก็สามารถเอาตัวอื่นนะคะไปวิเคราะห์ได้นะคะสำหรับตัวเด่นเนาะเด่น0เด่น8เด่น4เด่น9นะคะถ้าใครไม่ชอบตัวที่สาวออนเน้นให้ก็สามารถดูตัวเจาะได้นะคะไปพิจารณาเนาะแล้วก็ชุดกันเนาะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC นะคะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะเดี๋ยวเย็นๆเรามาเฮกันนะคะขอให้แตกนะคะแตกสี่นอยเนาะ สำหรับวันนี้สาวออนก็ฝากช่องด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่จะเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเนาะใครได้เยอะได้น้อยก็คอมเมนต์บอกสาวออนด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ